สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พักผ่อนวันหยุด ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับผม มาเยี่ยมพ่อกับแม่ครับผม มาชมบรรยากาศ ป่าเขาด้วยกันครับผม ป่าเขาลำเนาไพรเหมือนเดิมครับผม สวยงามมากครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ พักผ่อนวันหยุดครับผม วันนี้ก็มาที่ อำเภอบ่อทอง สวยงามไหมครับ ตำบลพลวงทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีครับผม วันหยุดครับผม มาเยี่ยมพ่อกับแม่ครับผม เป็น บ้านพ่อกับแม่ครับผม สวยงามไหมครับ นำความสดชื่นสวยงามมาฝากเพื่อนๆครับผม สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม ชมความสวยงามด้วยกันครับผม มี ลมพัดเย็นๆครับผม บรรยากาศสดชื่นมากครับผม เงียบสงบเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้ต้นยางพาราก็กำลังเริ่มโตแล้วครับ นำภาพความสวยงามสดชื่นมาฝากเพื่อนๆครับผม วันหยุดพักผ่อน มาเยี่ยมพ่อกับแม่ครับผม สวยงามครับ บรรยากาศดี สดชื่น ถ้ามาช่วงเช้าๆคงจะ บรรยากาศดีครับผม เดี๋ยวจะนำภาพสวยๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆในช่วงที่มาพักผ่อนแล้วก็มาเยี่ยมพ่อกับแม่ครับผม สวยงามเหมือนเดิมครับผม ลงเนินสักหน่อยครับผม <laughs> ชมภาพความสวยงาม บ้านนอกมาฝากครับผม บนพรวงทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับผม สวยงามครับ ความสวยงามครับเพื่อนๆ ยอดครับผม ให้ภาพบรรยายก็แล้วกันครับผม กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม